เป็น ชายหนึ่งรายเครื่องจักรขนาดใหญ่นะครับ มือด้านซ้ายนั้นติดชุดนี้ใช้อุปกรณ์ ตัดถ่างของมูลที่กู้ภัยอรัญประเทศ ถ่างได้นำแขนออกมาไปที่เรียบร้อยแล้วครับช่วงนี้ อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือครับ มูลที่กู้ภัยอรัญประเทศได้รับแจ้งจากศูนย์เรียนทองสระแก้วว่ามีผู้บาดเจ็บ เครื่องจักรขนาดใหญ่ ติด อยู่ภายใน แขนด้านซ้ายช่วงนี้ ทีมกู้ชีพอรัญกับมูลที่กู้ภัยอรัญประเทศ กู้ชีพกู้ภัยอยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือนะครับในขณะนี้เป็นเครื่องจักรขนาดใหญ่ ครับพี่ นี่ไงใช่ ไปหมดเลย
มันบ่อยมีแต่ไฟฟ้ามันไปนั่นแหละพี่ ตัวนี้เฮ้ย ตัดสินใจเลยครับ นี่เหรอเจ้าของหมด ไอ้ตัวที่มันตัดเนี่ยมันทำใจไม่ได้ คุณไปด้วยก่อนได้ไหม นั่นแหละคุณตามกันเด้อ แล้วค่อยประสานกันมา